เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มีคำไอ้ดีมนี่หว่า
ถ่ายวิดีโอครับ
ใช่ถ่ายวิดีโอ
ไม่ควรอันตรายบอล
เออ ว้าว
ไม่ได้แบบ เอ้ย
เฮ้ยแน็ก <laughs> เกินปุยมุย เกินปุยมุย เออ
เกมสติลอะ
เย่ เออ
ไม่ต้องขอแต้มมาแล้วได้ได้สี่สองลูก เฮ้ยยิงแล้วเว้ย
อุ้ยนิวกับนิวยิง
ขอแต้มไป
เฮียแต้มหลายสัตว์
สายลงสายลงไปเลยพี่เอ็ม เฮ้ย แต้มแล้วเว้ย แต้มแล้ว
พี่เกมเกินปุยมุย
เกมได้แต้มเดียว แต้ม เราได้หรอ
ชนะสองแมตช์ได้ค่าฟรีด้วย
ถ้ามีไอเต้
ถ้ามีเต้สักคนหนึ่งนะ
ใช่เราไม่มีเซนเตอร์
นาทีทีอ่ะ เฮ้ยใครยังไม่ได้แต้ม <laughs> ใครยังไม่ได้แต้ม ถ่ายไฮไลท์อยู่
แย่มุกกล้องหลอกดาว
มีกล้องหลอกดาว
ได้โดนโดนสิบเอ็ดแต้มแล้ว สามสอง หมดเวลาเอ้ยยังไม่หว่า
นาทีหนึ่ง
เยี่ยคนอันตราย
เอาไอ้เนี่ย เออนิวเอ้ยเดลล่าเขาเลี้ยงไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ เราต้องปิดได้เลยอ่ะ
ก็เลยเอา นี่เอาไง
เออ
เหนื่อยมันไม่เหนื่อยแรงเขาเก็บของอ่ะเหนื่อย เรา เราผมผมเดี๋ยวผมบีบให้มันเลี้ยงขึ้นมาได้เดี๋ยวผมก็จ่ายพี่ก็รอตัดบอลแล้วมันไม่เหนื่อยเลย
เออ สิบเจ็ดวิเพื่อสิบเจ็ดวิสิบเจ็ดวิเองสิบเจ็ดวิ
เล่นไปเลยเดี๋ยวค่อยเล่นอัดสองเคาน์เตอร์
สิบวิสิบวิสิบวิเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่ง
หมดเวลาหมดเวลา
หมดเวลาครับ